คุณเดียว
เราไม่มีถุงอ่ะ เอาไปเอากระมังมา
ไล่ฮอตเวลาขึ้นเนินนะ สู้นะ <laughs> สู้นะคะ ตัวเองมาดิ ตัวเองมาสิ มานำขบวน ไม่ไปต้องด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้นี่นี่ด้านนี้เห็นเห็นเรา ขึ้นไปตรงนั้น ขึ้นตรงนั้นเหนือ ต้องไปยืนร่มๆตรงนี้ สวย มีมาลาด้วย มาลาพวงดอกไม้ <laughs> แห่องค์กฐินค่ะ กลัวญาติเลินกลัวญาติเลิน กลัวญาติเลิน ให้มาถ่ายตัวเองเนี่ย อ้าวคนสวยทำไมไม่ลำมา
อุ้มพระไตรอยู่
ไก่ไว้ใกล้ๆกันดิ โอ้ย ลำนาคปรก ลำได้มือเดียว เราเซิงรอเราเซิงรอลำ
งามแล้วเนาะ
ฮะ
งามแล้วเนาะ ฮะ
งาม
จริงเหรอป้า
งาม งาม งาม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  สวยงาม เราก็รอดักอยู่ตรงนี้ <laughs> เหนื่อย
อะไรชุดลิเกหรือเปล่า
เออ เดี๋ยวได้เพลงมันๆขึ้น แล้วก็รอดัก
พี่ชายก็ใส่ชุดนี้ก็เลยพี่ชาย
ฮะ
ชุดของพี่ชาย ไม่ใส่
เพลงมาแหละ
ออกไหม
โอ้ยนี่มันเนี่ย แค่ถ่ายไม่ได้ เองอะมันลำก็ยาก <laughs> เอาเอาถ่ายให้ถ่ายให้ แปลงร่างแล้ว เอาอย่าเพิ่งดิยังไม่ได้ถ่ายเลย เข้าไปดูนะเข้าไปดูนะ Api Channel นะ เอามาแล้ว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  ลงมาแล้ว เฮ้ยนางรำทำไมเดินนำหน้า ทำไมเดินนำหน้า อีกรอบอีกรอบ เฮลเฮลเฮล เฮล เอาไปแล้วเหรอเย็นเย็นไปแล้วเหรอก็ไม่รวมตรงนี้ ทำไมไม่รวมตรงนี้อ่ะ
ฮะ
ทำไมไม่รวมด้านนี้อ่ะ
เดี๋ยวไปตามหาลูกก่อน
ไปไปด้านโน้นเหรอ ร้อนแล้วเหรอ หาร่มเหรอ มาทำไมไม่ออกสเต็ปเลยวันนี้ ลุกขึ้นมาเด
แถมไปเลย
ได้แล้ว
แถมเดี๋ยวถุงกลับมานี่
นี่ได้แล้ว ไอ้หนู สวย
อะไรเนี่ย ตายแล้ว วันนี้ว่าใครหรอกหนูเอ้ยเขาอายเขา มึงอยู่ไหนล่ะ ฮะ อยู่ไหนมานำบ่ ได้มาไปเฮ็ดงาน งานแกหลาย ขายก๋วยเตี๋ยว มากินก๋วยเตี๋ยว
เย็นสวย
กินมึงมาซื้อมึงอ่ะ
เอาเข้าไปแล้วเหรอเข้าไปนับแล้วเหรอ สวยสวยสวย
ไปทางไหน พักสายตาแล้วอ่ะ เห็นตึกป่ะ อ้าวไม่ไปบ้าง สอนอยากก็ต้องหลับบ้างอ่ะ วันแล้วไง
อะไรอย่างเงี้ยเลย